พี่สาวเนี่ยกินเบียร์แล้วก็ชอบสูบบุหรี่ในห้องนอน
มึงต้องออกไป อะไรนะคะ
บ้าน
คือชื่อเขามึงดู
คือหนูอ่ะเป็นนักกิจกรรมเลยก็คือเป็นนางรำด้วยพี่คะแค่นี้ก่อนนะแม่มาตามไปเข้านอนแล้ว
หนูอ่ะเห็นป้ากำลังขโมยของในเซเว่นแล้วเราอ่ะเห็นก็ไปสะกิดพนักงานว่าเอ่อโทษนะคะคือเมื่อกี้เห็นป้าเขาหยิบของใส่กระเป๋า
ซึ่งป้าเขาออกไปแล้ว
ยังไม่ออกค่ะ
ยังอยู่ในนั้น
ใช่ยังเดินวนเวียนจะหยิบนั่นหยิบนี่
โอเค
แล้ว
โอเค
พนักงานอ่ะพี่ก็ไปสะกิดพนักงานคนอื่นที่เคาน์เตอร์
อ่าอ่า
ทุกคนก็โฟกัสป้าเลยค่ะแล้วป้าก็เหมือนพิรุธอ่ะป้าก็แบบเอาเลยเว้ยมีคนมองกูเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยป้าเขาอ่ะตอนที่เขาหยิบอ่ะเขาเห็นว่าหนูเห็นเขาและเขาก็รู้ว่าอีนี่แหละเป็นคนไปบอกพนักงาน
ฟ้องแน่นอน
ตอนนั้นอ่ะหนูก็กลัวๆใช่ปะแต่ว่าป้าเขาก็ยังทำแบบไม่รู้เรื่องอีหนูอีเหน่อะไรแล้วป้าเขาก็ออกไปยืนรอหน้าเซเว่นเว้ยเราอ่ะก็คิดในใจป้าจะดักตบกูหรือเปล่าวะชิบหายแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเออก็ไปทางอื่นแล้วกันก็คือหนูอะถ้าเดินออกจากเซเว่นอะถ้าเลี้ยวขวาเพื่อจะเป็นทางกลับหอใช่ไหมหนูก็เลยตัดสินใจเลี้ยวซ้ายแล้วกันถ้าป้าตามจะได้แบบเออไม่รู้
ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
ห
นูก็เดินมาของหนูเรื่อยๆใช่ไหมหนูหันไปเห็นอะมันห่างไปประมาณประมาณสิบเมตรอะพี่ป้าเขาเงื้อชะแงคือตามเราอะแต่เราต้องกลับห้องอะอ่ะพอเดินกลับใช่ปะสมมติว่าหนูอยู่ซอยยี่สิบเอ็ดไปก็จะเป็นซอยสิบเก้าอย่างเงี้ยหนูอะก็เลยเดินเข้าซอยสิบเก้าอ้อมหลังซอยสิบเก้ามาเข้าซอยยี่สิบเอ็ดเพื่อเข้าห้องตัวเอง
อ๋อ มีเข้าซอยหลอกด้วย
มีการหลอก
ผ่านมาสักพักอะสามสี่วันแล้วหนูอะก็ไปเรียนอะไรปกติแล้วพอกลับมาก็เจอป้าอีก
ที่เซเว่นเดิม
เออเจอป้าเหมือนเดิมแล้วก็แบบเอาแล้วเว้ยกูโดนอีกแล้วเราก็ใช้วิธีเดิม
เข้าซอยสิบเก้าเหมือนเดิม
เออ
เออมาหลายวันแล้วอะ วันนั้นที่หนูสอบเสร็จอะหนูปวดขี้มาก อยากจะรีบมาถึงห้องเร็วๆอะป้าก็มายืนอยู่
เออ
เออนี่กูต้องอ้อมเลยกูก็อยากจะเข้าห้องไปขี้เลย
ต้องอ้อมหลอกป้าอีก
ล่าสุดก็คือเมื่อตอนหัวค่ำที่ผ่านมาก็ไปเซเว่นเดิมมาใช่ปะวันนี้คือไม่เห็นป้าเราก็ไม่รู้ป้าเข้ามากี่โมงจะปรึกษาว่าจะทำยังไงเมื่อไหร่ป้าจะเลิกตามเรา
แล้ววันนั้นที่ป้าเขาเอาของเข้ากระเป๋าอะเขาโดนจับได้ไหม
เออทำไมพนักงานไม่จับอ่ะ
ไม่ก็คือไม่มีใครจับอีกใจก็คิดว่าเฮ้ยพนักงานจะคิดว่ากูโกหกหรือเปล่าวะ
เอ
เออก็เราเห็นจริงๆอ่ะ
มันมีแต่เราที่เห็นป้าหรือเปล่าพนักงานเขาไม่เห็นป้าหรือเปล่า
โอ้โหเฮ้ยอันนั้นหนักกว่าอีกนะ
ป้ามายืนอยู่ทุกวันเราก็เห็นอยู่คนเดียว
ลัดดาแลนด์
หรือว่าป้าไม่มีตัวตนอยู่ล่ะจีจี้ เคยถามคนอื่นไหมว่าเห็นเหมือนกันกับที่กูเห็นไหม
ลองถามพนักงานเนี่ยพนักงานจะบอกว่าอ๋อป้าคนนั้นโดนรถชนไปเมื่อห้าปีที่แล้วฉันคือวิญญาณ
เอาแล้วให้เลือกกลัวผีหรือกลัวป้ามากกว่า
กลัวทั้งผีกลัวทั้งป้า
จี้มึงเป็นไปเอง
คำแนะนำของพี่เผือกก็คือหยุดอ้อมซอยสิบเก้าได้แล้วจีจี้ถ้าเขาจะทำอะไรจีจี้เนี่ยเขาแทงจีจี้ไปตั้งแต่ไอ้ซอยสิบเก้ารอบแรกแล้วล่ะหนีมาทุกวันก็ไม่เห็นเขาตามถึงห้องสักวันนึงอะวันไหนที่เริ่มเลี้ยวเข้าซอยยี่สิบเอ็ดได้ครั้งแรกมันเหมือน unlock แล้ว
เออ
คราวนี้คือปลดล็อกทุกอย่างต่อไปนี้ปวดขี้ก็เลี้ยวเข้าซอยยี่สิบเอ็ดเลย
ทุกวันนี้ที่ป้าเนี่ยเขาไม่กลับไปไหนเพราะป้าคิดว่าหนูอยู่ซอยสิบเก้ามาโดยตลอดแล้วป้าคิดว่าแม่งไกลเขาก็เลยจะเข้าเซเว่นนี้ตลอดแต่ถ้าเขารู้ว่าอีอวบแม่งอยู่ซอยยี่สิบเอ็ด กูต้องย้ายเซเว่นแล้ว
มองเห็นเซเว่น
ต้องกลัวหนูถูกปะ
ใช่
ป้าต้องกลัวจีจี้แล้วถ้าจีจี้อยากจะให้ป้าเลิกเข้าเซเว่นนี้
ทำไง
ไปสมัครเป็นพนักงานเซเว่น กูยืนจัดแฟบอยู่เนี่ย ป้าเปิดมาเห็นแล้วยืนหันหลังก่อนนะแล้วแบบในหนังอ่ะ
พอเดินเข้ามา
สวัสดีค่ะ
ป้าไม่เอาอะไรแล้วลูกป้าไปแล้วลูก
เขาจะเปลี่ยนเซเว่นทันที
ป้าทำไมเขาถึงต้องมายืนหน้าเซเว่นทุกวันหรือว่าเนี่ยเขามีความหลังฝังใจว่าลูกเขาอะอาจจะมาทิ้งอยู่หน้าเซเว่นก็เป็นได้สมมติว่าเนี่ยนะมันเกิดเรื่องราวว่าลูกป้าเนี่ยมาทิ้งอยู่หน้าเซเว่นป้าเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวเลยป้าเลยจำเป็นต้องไปขโมยของในเซเว่นเพื่อมาประทังชีพปรากฏ
ใช่ใช่จี้คนเลวจี้เลวมากเลยอะ
แล้วปรากฏว่าเนี่ยนะเขาเนี่ยต้องทำอย่างเนี้ยเพื่อเลี้ยงชีพเขานึกในใจแล้วมันมีอีเด็กวัยรุ่นอวบๆอยู่คนนึง แล้วชีวิตเนี่ยมันก็บัดซบแล้วลูกเราทิ้งเนี่ยอีวัยรุ่นเนี่ยมันยังมาจับผิดว่าเราขโมยของในเซเว่นอีกจี้จี้แกลองหันหลังดู
เดี๋ยว
ป้ายืนมองอยู่นะเว้ย
โอ้ยจ้องอยู่เหรอ
เราก็เลยต้องร้องเพลงให้ป้าฟังว่า
ว่า
จ้องมองกันอยู่ได้
จะเอาอีกแล้วไอ้เพลงเดิม
หรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้
เนี่ย เราข้อความมาแล้วนะแฮชแท็กจีจี้คนใจร้าย
ขอให้โชคดีนะจี้นะจีจี้คนใจร้าย
หนูกับแฟนปัจจุบันนะคะรู้จักกันมาปีนี้ปีที่แปดเราจะรักรักเลิกเลิกกันแบบนี้บ่อยมากคือห่างกันไปปีสองปีก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งล่าสุดที่กลับมานี่คือสองปีแล้วค่ะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคือเรากลับมาต่างคนต่างทำงานเขาเป็นคนลักษณะนิสัยคือเป็นโรคส่วนตัวสูงค่ะเขาจะติดการดู YouTube ดู cast เกมค่ะซึ่งเขาเล่นบ้างแต่ว่าส่วนมากเขาจะติดจนมันหนักถึงขนาดที่แบบเราไม่เจอกันเลยอะค่ะเดือนสองเดือนก็เจอกันครั้งเดียวหนูเข้าใจว่าเขาทำงานค่ะแต่บางทีแล้วก็แบบเฮ้ยเธอเนี่ยมีเวลาแบบสักนิดนึงสักชั่วโมงออกไปกินข้าวด้วยกันไหม
ครับ
สิ่งที่เขาตอบมาแค่ว่าไม่เอาอ่ะขี้เกียจ
โทษทีตลอดระยะเวลาที่คบกันนี่ก็คือเป็นตลอดปะคะหรือว่าเพิ่งมาเป็นช่วงหลังๆหรือยังไง
คือเกมที่เขาติดอยู่เกมนี่เป็นช่วงหลังค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนที่ไม่ใส่ใจอยู่แล้วค่ะพี่คือวันสำคัญต่างๆเขาแทบจะไม่สนใจด้วยซ้ำแต่เขาเป็นคนไม่โรแมนติก
พี่ถามได้ไหมว่าแล้วทำไมแก้วถึง
กลับมาเอาอ่ะ
ไม่ต้องชูเลยค่ะพี่ เขาเป็นคนที่ไม่มีเรื่องเจ้าชู้เลย
มันจะเอาเวลาไหนไปเจ้าชู้อะเนาะดูดู cast เกมทั้งวันเลยลูก
ส่วนส่วนใหญ่ที่เลิกกันเลิกกันเพราะอะไรคะ
ไม่ใส่ใจค่ะพี่แต่เขาตอบมาแค่ว่าก็เขาเป็นแบบเนี้ยเขาไม่ใส่ใจเธออยากมีใครเธอมีไปเลย
ซึ่งก็แปลว่าเขาก็เป็นอย่างนี้มานาน แล้วเราก็เลิกกันด้วยเหตุผลนั้นเดิม เรารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้แต่เราก็ยังกลับมาเอง
เดิม
มันเป็นแบบนี้คือหลังทางหลังคือหนักมากจนขนาดไม่ตอบแชทนะคะพี่เหมือนส่งข้อความทิ้งไว้ให้เขาเขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขายังไม่ตอบข้อความหนูเลยหนูเคยถามคำถามหนึ่งเขาว่าเธอเคยเหงาไหมทั้งๆที่เราคบกันอยู่เธอเหงาไหม เขาก็ตอบมาก็เหงานะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็แค่ก็แค่นั้นหนูก็เลยแบบทำไมหนูรู้สึกเหงามากเลยทำไมเขาไม่ใส่ใจหนูบ้างอ่ะคือหนูอะพร้อมจะทำเพื่อเขาทุกอย่างก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งเข้ามาเข้ามาแล้วเราก็คุยกับเขากลายเป็นคดีพลิกไปเลยค่ะคือน้องคนนี้กลายเป็นคุยกับเราทุกวันแทนแทนแฟนไปแล้วอะค่ะคุยกันทุกวันตอบข้อความกันทุกวันถามกันทุกวันนะคะ แต่หนูก็ยังส่งข้อความหาแฟนตัวเองแต่ก็อ่านตอบบ้างไม่ตอบบ้าง
เขาก็เหมือนเดิม
ต้องบอกก่อนว่าแฟนหนูเขา support ทุกอย่างเมื่อไหร่ที่หนูเดือดร้อนเขาจะยื่นมือมาช่วยได้ตลอดเลย
ค่ะเป็นที่พึ่งพิงนี่คือสาเหตุที่หนูถึงไม่เลิกกับเขาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็คือหนูก็รักอะเราก็มีน้องเขาเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้ดีเรื่อง support เงินมากเท่าแฟนเราแต่เขาแบบใส่ใจดูแลเราเคยเจอกันนะคะ เจอกันแล้วน้องเขาก็ดูแลเราดีทุกอย่างเลย
ความสัมพันธ์กับน้องไปถึงขั้นไหนฮะ
ก็มีอะไรกันแล้วค่ะ
แล้วแล้วรุ่นน้องรู้ไหมว่าว่าแก้วมีแฟนแล้ว
เขาไม่รู้ว่าเรามีแฟนแต่เขาจะรู้ว่ามีคนนี้อยู่ในชีวิตเราอะค่ะแต่เราจะแทนเขาว่าเป็นพี่คือเหมือนพยายามให้น้องรู้ว่ามีคนนี้ในชีวิตนะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเป็นแฟน
แฟนเราอะที่พูดว่าเอออยากมีคนอื่นก็มีไปสิถ้าเขารู้ว่าเราอะมีคนเนี้ยไปแอบแซบกับคนเนี้ยคิดว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไป
หนูคิดว่าเขาก็อยู่ในโลกของเขาเหมือนตอนนี้ก็เหมือนเขาแบบ
ไม่ได้ต่าง
ไม่อยู่อยู่แล้วพี่
แล้ววันนี้อยากถามอะไรพวกพี่
หนูว่ารักรักแฟนนะคะรักรักเขามากหนูนึกคนว่าหนูจะแบบหยุดกับเขาแล้วก็จบกับเขาแล้วก็ก้าวออกมา
อืมอืม
ไหม
อ้าวแล้วถ้าเกิดพี่บอกว่าจะไปแล้วจะเอาเงินที่ไหนอะ
มันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าเขา
เขาแค่ว่า support เวลาเราเดือดร้อน
ใช่ค่ะ
เอาเอาเรื่องที่ไปมีอะไรกับคนอื่นไปซ้ำกับคนอื่นก่อนอย่าโยนความผิดให้ผู้ชายอันนี้มันเป็นเรื่องของเราเราทำเองทำตัวเองยอมรับไปมาเรื่องที่ความรักของคุณกับคุณแฟนพี่จะถามว่าเหตุผลอะไรที่เรายังอยู่กับแฟนคนนี้
ก็รักเขาอะค่ะเราอยู่กันนานแล้วก็หนูมองเขามีเขาในอนาคตตลอดเลยก็เลยแบบว่าเรากลัวว่าแบบจะไม่มีใครดีเท่าเขาอะค่ะในเรื่องในเรื่องบางมุมที่เขาดีเรื่องไม่เจ้าชู้เรื่อง support
สิ่งที่เขามีคือเขาไม่เห็นความสำคัญของหนูเขาไม่เคยห่วงใยหนูอันนี้รับได้ไหม
คือรับได้แต่ว่าจนรู้สึกว่าตอนนี้มันเกินไปแล้วค่ะมันไม่ไหวแล้วอะ
งั้นแปลว่าหนูไม่ได้เลือกผู้ชายแค่ไม่เจ้าชู้ หนูต้องการผู้ชายที่ซื่อสัตย์ด้วย ชอบผู้ชายที่เห็นความสำคัญของตัวเราด้วย วันนี้มันก็เลยทำไมอยู่แล้วทำไมกูน้อยใจ ก็มันไม่ใช่อะค่ะ ฝืนเอาจิ๊กซอว์อันเนี้ยไปอยู่ไป match กันอะไม่สงสารตัวเองหรอเวลานอนร้องไห้อะ
สงสารค่ะ
เออ ก็คือเขาไม่ใช่ ก็ควรที่จะแยกย้าย ถ้าเราไปเจอคนใหม่อ่ะ แล้วมันไม่ดีเท่าเขาอ่ะ กลัวจะกลับมาไม่ได้อีก
อืม
ในเมื่อที่ตรงเนี้ย ถ้ามันอยู่แล้วมันไม่มีความสุข ถ้าใครสักคนจะผิดเป็นทางฝั่งแก้วด้วยซ้ำ เพราะความผิดมันเป็นรูปแบบที่จับต้องได้ง่าย
เพราะว่าไปมีคนอื่น
เออเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืม
เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
แก้วเองก็รู้ แก้วเองก็ยอมรับ วันเนี้ยไม่มีสิทธิ์ร้องไห้ไม่มีสิทธิ์น้อยใจด้วยซ้ำนะ เพราะตัวเองเข้าเข้าไปเอง แต่ถ้าวันนี้รู้จักตัวเองดีพอว่า เออ ฉันเนี่ยฉันรู้สึกว่ารุ่นน้องคนนั้นนะเขาดีจังเลย เขาคุยกับฉันทุกวันเขาทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีค่า หนูก็แค่ออกมาจากคนนี้ คนเก่าคนนี้ แล้วก็ลองไปเริ่มต้นใหม่กับรุ่นน้องคนนั้น ต่อให้หนูจะลำบากในเรื่องการหาเงิน หนูก็ควรมีศักดิ์ศรี แล้วถ้าคนใหม่ไม่ดีเท่าคนเก่า อยู่คนเดียวให้ได้ ใส่ช้อยตรงนี้ให้กับตัวเอง ยิ่งถ้าตอนนี้มีปัญหาเรื่องเงินให้คิดเรื่องเงินไว้ก่อนเลย
เรื่องราวมันเหมือนแบ่งภาคกันแหละแฟนแก้วเขาอาจจะเป็นแฟนที่บกพร่องเป็นแฟนที่ ไม่ดีในสายตาคนอื่นนะแต่ว่าโดยรวมแล้วกลายเป็นแก้วที่เป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์พี่ก็อยากจะพูดถึงมุมของคนผู้ชายที่ติดเกมบ้างดีกว่าคนที่เขาเป็น
ผู้ชายติดเกม
caster เป็นสตรีมเมอร์เขาเล่นทีหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมง
อืม
แล้ววันหนึ่งคนที่เป็นผู้ชมอ่ะชมกี่คนกี่ caster กี่สตรีมเมอร์ใช้เวลาคูณไปอีกเท่าไหร่เมื่อคุณแบ่งเวลากับอะไรก็ตามที่เป็นความบันเทิงในชีวิตคุณได้ไม่ดีพอกับคนรักคุณต้องยอมรับว่านั่นคือสาเหตุคือความเสี่ยงที่จะทำให้ความสัมพันธ์รอบตัวมันฉลับออกไปได้มากมายเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าในเคสนี้อาจจะเป็นความผิดของทั้งคู่แต่บังเอิญย้อนกลับมาแก้วเราดันเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำอย่าอยู่กับใครเพราะเขา support เราเรื่องเงินถ้าคนคนนั้นเขามีสตุ้งสตังเขามีเงินนะแก้วการกดโอนให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้เลยอะเพราะฉะนั้นอย่าอยู่กับใครเพราะเงินแก้วถ้าความรักมันไม่ดีชีวิตมันไม่ดีแล้วมันทำให้ทุกอย่างมันโอ้โหแล้วยิ่งแก้วไปมีคนอื่นมันยิ่งพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ work ออกมาครับเลิกครับ
พี่รู้สึกว่าการที่แก้ว on on off off กับเขามาขนาดเนี้ย แล้วทุกวันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ
อืม อืม
มันชัดเจนแล้วว่าคู่นี้มันไม่ได้เหมาะสมกันน่ะ ความรักความซื่อสัตย์การ support เรื่องการเงินที่เขามีอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่หนูต้องการยันลังแต่จะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ยืนยันตัวตนชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเป็นแบบนี้ ส่วนเราก็เสียใจตั้งแต่แรก ๆ อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนรักอย่างที่เราอยากให้เป็น
อืม
จนมันถึงขั้นว่าเราจะต้องแบบไปมีใจให้กับคนอื่น มันชัดเจนอยู่แล้วแก้วว่าหนูไม่ใช่เกิดมาเพื่อเป็นคู่กันนะเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าหนูควรต้องปล่อยเขาไป แล้วก็ปล่อยตัวหนูเองให้หลุดไปจากเขาสักที การมีแฟนคือส่งเสริมเรื่องดีๆ ที่ตัวเองมีอยู่แล้วอ่ะให้มันดีขึ้นไป แต่ไม่ใช่ว่ามาเติมสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งหายอ่ะอย่างนี้ไม่ได้เลย
อืม
มันมันไม่ใช่ความรักที่ที่มันจะเป็นความรักที่ดีอะค่ะ
วันนี้มีมาปรึกษาพี่ๆนิดนึงค่ะคือหนูอะแต่งงานมาแล้วแปดปีแล้วค่ะทีนี้ก็มีค่ะมีสองคนคน
มีลูกไหม อืม
อืม
โตห้าขวบคนเล็ก
อืม
อ่า
ประมาณสิบสิบเดือนได้ค่ะแต่คือก่อนหน้านี้คือแฟนเราอะไว้ใจได้ตลอดคือไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลย
อ่า
ครับ
ตอนเรามีลูกลูกคนแรกได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนคือนางก็แบบไปมีสัมพันธ์กับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งคือเป็นเพื่อนของเพื่อนเราคือผู้หญิงคนนี้โสดแบบเราคลอดลูกนางก็มาอะไรเงี้ย
อ๋อเห
อืม
แล้วแบบตอนเหมือนพอเราจับได้อะตอนนั้นอะเราทำงานหนักจริงคือเรา
รอ
work hard มากเราก็เลยเหมือนโทษตัวเองก่อนว่าเออที่ที่มันเกิดเรื่องแบบเนี้ยเพราะเราไม่ได้ทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดอะไร
อืม
จ้ะ
เราจับได้แล้วก็ให้อภัยไปคือเขาไม่ไม่ได้หยุดความสัมพันธ์ตรงนั้นกันจนมันเลยเถิดถึงขั้นที่แบบเริ่มไม่กลับบ้านไปจนลูกจะขวบหนึ่งแล้วค่ะนางก็กลับมาคือเขาอ่ะพูดกับเราคำเดียวว่าเขาอ่ะหยุดความรู้สึกเขาไม่ได้เขาไม่
อ๋อเหรอ อืม
อืม
เคยเจอผู้ชายแบบนี้เขารักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็หลังก็คือเหมือนคนเกลียดกันไปเลยอะค่ะเวลาที่เรามีเรื่องลูกหรืออะไรที่เราแบบแชทไปว่าเออลูกไม่สบายนะอะไรเงี้ยเราจะรู้ทันทีว่าคนที่คุยเนี่ยไม่ไม่ใช่สามีเรา
อ๋อ เออ อีนี่มันหลายนะ
ใช่ คือคำสุดท้ายที่แบบที่แฟนเรากลับมาอยู่กับเราอะแม่ผู้หญิงอะค่ะโทรมาหาเพื่อนของแฟนเราอะว่าแบบเออลูกเขาอะผิดอะไรหรอทำไม
อืม เพื่อน
คนคนนี้ถึงกลับมาอยู่กับครอบครัว
อ้าว
อ้าวก็บ้านเขาไอ้ไอ้โอ้โหขึ้นเว้ยเฮ้ย
อีแม่ เออ
แต่ว่าตอนที่เขาจะกลับมาเราก็เหมือนเริ่มลังเลแล้วว่าคุณหายไปจนเหมือนเราจะไม่ต้องการคุณแล้วอะจะกลับมาอยู่ในฐานะอะไรวะอะไรเงี้ยหนึ่งปีที่เราอยู่กันเหมือนเพื่อนก็คือเหมือนรายงานนู่นนี่นั่นจนทำให้เรากลับมารักเขาได้อีกครั้งหนึ่งผ่านมาสี่ปีเนี่ยเราก็มาจับได้ว่าเขาก็มีสัมพันธ์กับรุ่นน้องที่ทำงานด้วยกันเราก็รู้จักเราก็เอ็นดูคือเป็นเด็กดีเขาก็มาเยี่ยมมาอะไรแล้วเราก็ยังแบบเฮ้ยมายังไงอ่ะนั่งรถเลยมาให้แฟนเราไปส่งทีอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่มันคือการที่เราแบบเอาแมวให้กับปลาย่างตลอด
ถ้าคนไม่ยุ่งก็จะต้องรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่ที่ว่าเป็นนิสัยหรือสันดานไงแล้ว
ได้ไหม อืม
คือเป็นคน
จับได้ได้ยังไงอ่ะ
ก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังเราก็เหมือนเราไปเล่าขำๆเออเนี่ยรุ่นน้องคนนี้มันมาเล่าให้เราฟังแบบเนี้ยคำถามแรกที่เราถามกลับไปคือไม่ใช่เรื่องเธอใช่ปะแล้วนางก็แบบหน้าตายอ่ะพี่คือนางแบบ
อืม ค่ะ
อืม
อะไรโอ้แล้วทำไมจะต้องมาคิดว่าเป็นเขาเขาเลิกไปแล้วแต่หลังจากนั้นคือนางก็ไปแชทหาผู้หญิงอะค่ะเออเพื่อนเธอจะเล่าเรื่องเราสองคนนะ
อืม
อืม
มันก็เลยเหมือนแดง
เครื่องแดงขึ้นมา
เหมือนแดงขึ้นมาแล้วแบบผู้หญิงก็ร้อนตัวไงก็เลยแชทหาเพื่อนว่าเฮ้ยจะเล่าจริงเหรอจะนั่นจะนี่เหรออะไรเงี้ย
เออ
แล้วหลังจากจับได้เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
เรียกน้องผู้หญิงอะขึ้นมาคุยบนรถว่าแบบเออให้มันจบนะโดยที่เราไม่บอกสามีเขาสักคำเลยก็จบมาจนล่าสุดที่งานปีใหม่อะค่ะ
อืม
อืม
ก็เหมือนแบบเราระแวงเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ไปงานปีใหม่ได้ปะคือเราก็แชทไปว่าเฮ้ยทำไมอะแค่นี้ทำให้เราไม่ได้หรอสามีเขาก็เลยเหมือนระแคะระคายไปถามคนในบริษัทอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้มาว่าเหมือนแฟนเขาอะกึ่งจะมีแล้วนางก็เลยเหมือนเหมือนแชทมาถามอะค่ะว่าเออคุณรู้เรื่องนี้ไหมเราก็
นอกใจ
อ๋อ
เลยไปนัดเจอกันแบบเหมือนเราต่างคนต่างปรึกษากันจนมันเกิดความรู้สึกพิเศษอะค่ะพี่
อื
ฮะ หมายถึงเดี๋ยวนะผู้เสียหายสองคนคุยกันจนรู้สึกดี
คือตอนนี้เราคุยกันแล้วว่าเราจะหยุดแล้วเพราะเราเราจะไม่ทำตัวให้เป็นอย่างนั้นคือเขาก็หยุดนะคะเราก็หยุดตอนนี้เราไม่ได้คุยกันละ
เรื่องนี้โคตรยากเลยผมบอกเลยว่าเห็นเงียบๆแบบนี้ลุงตุงนางเพียบเลยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไม่คิดจะเลิกกับแฟนคนปัจจุบันนี่หรอ
แค่คิดว่าวันหนึ่งที่เราพร้อมอ่ะเราก็จะไปเลย
ทุกครั้งที่คนเราได้เจอกับสิ่งที่มันดูเหมือนจะเป็นความรักครั้งใหม่มันจะสวยงามเสมอในช่วงแรกๆนะครับเราไม่รู้หรอกว่าพอได้คบกับผู้ชายคนนี้จริงๆเนี่ยมันจะยังสวยงามอย่างที่มันรู้สึกตอนนี้หรือเปล่ามาดูที่คนปัจจุบันของเราที่เป็นพ่อของลูกเขาดีพอที่เราจะเก็บไว้ในชีวิตหรือเปล่าถ้ามันไม่ลองคิดดูว่าเราควรจะร่วมทางกันต่อไปอีกหรือเปล่าในเมื่อการให้อภัยคนมันยิ่งใหญ่มากนะฮะแต่ถ้าให้อภัยบ่อยๆผมว่ามันก็ไม่ใช่เหมือนกันสำหรับคนที่ถูกกระทำท้ายแล้วคุณยังอยากให้คนที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของลูกโดยสายเลือดยังอยู่ในครอบครัวของคุณอยู่ คุณก็คงต้องแก้ไขและพยายามปรับกันไปแต่ถ้าคุณคิดว่ายังไงแล้วคนนี้ก็ไม่น่าจะทำให้ชีวิตเราดีเลิกไปก่อนโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าคนในอนาคตจะเป็นใครให้เราไม่มีพันธะใดๆและพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่จริงๆเราถึงจะเปิดให้คนในอนาคตเนี่ยเข้ามา
หยุดความรู้สึกไม่ได้ไม่เป็นไรคุณแนนแต่ขอให้เรา รู้ทันความรู้สึก
ฉะนั้นวันนี้อยากให้ลูกเราโตมาเป็นยังไงเป็นต้นแบบให้กับเขาคือมาถูกทางแล้วแต่ต้องผ่านช่วงเวลาที่ทำใจไปให้ได้ถ้าเกิดว่าสามารถทำงานเลี้ยงดูลูกได้ให้ผัวออกไปจากชีวิตได้แล้วแม้กระทั่งเพื่อนสนิทรุ่นน้องคนที่สนิทมึงก็ไม่วางห่างไม่เว้นเหลือแต่หมาแล้วล่ะ
คานิกี้ยังอยู่ดีเนาะ
สบายดีค่ะ
โอเค
พี่จะไม่ถามว่าคาดิงกี้เป็นยังไงข้างบ้านตอนนี้สบายดีไหมข้างบ้านเป็นยังไงบ้าง
ข้างบ้านดีขึ้นมากเลยค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขารู้อ่ะ
เขาแต่แต่คนที่มองหายไปไม่เคยเจอเขาเลยค่ะคนที่มองแบบจางๆหายไปเลย
อ๋อ
เขาเหมือนจะย้ายออกไปอ่ะเหลือแต่วัยรุ่นแล้วก็เหลือแต่คนที่เขาไม่ค่อยสนใจอ่ะคนเขาทำงานกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
หรือเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่แล้ว
หยุดก่อนที่เขาจะหายไปเนี่ยเราได้เอาคำแนะนำอะไรไปใช้ไหม
เอาที่อะไรนะไม่ต้องไปโฟกัสเขาอะค่ะ
แม่เลือกของดีไปใช้ซะงั้น
ถ้าก็มองหว่างขารู้แล้ว
มันไปแล้วป่านเนี้ยสนุกไปแล้ว
คนในหมู่บ้านชนเอามอเตอร์ไซค์ชนหมาหนูเนี้ยเขาก็แบบมาฟ้องบ้านหนูอ่ะนี่คือคนในหมู่บ้านอ่ะชนหมาเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
คนที่เราเคยระแวงกลายเป็นเพื่อนบ้านที่ดีขึ้นมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้คณิงกี้ได้เรียนรู้อะไรจากจากบทเรียนครั้งนี้บ้าง
อืมก็แบบว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจไปก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะเรายังแบบไม่ได้คุยกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้
ใช่อันนี้จริงเลย
แล้วรู้ไหมว่าบ้านไหนที่น่ากลัว
เฮ้ยบ้านไหน
บ้านเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่มันชนหมาเรานั่นแหละ
เฮ้ย เอาไงอะ
บ้านที่เราไม่เคยคาดการณ์
ใช่
มันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ
งั้นเราชวนไอ้ตรงข้ามไปจ้องบ้านนั้นกันไหม
อ่าคณิงกี้จบแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับแต่เราเนี่ย
เราจะหาประเด็นปั่นคุยขึ้นมาอีก
ทำงานเนี่ยค่ะสายบริการเสิร์ฟบาร์ร้านอาหารเนี่ยค่ะทำมานานละก็จะทั้งไทยทั้งเทศที่แปลกก็คือคนไทยเวลาสั่งอาหารทำไมต้องแย่งพูดกันตกลงกันไม่ได้หนีไปคุยนั่นนี่นั่นนี่เป็นไงกินติ๋มสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันพอเราทวนออเดอร์ก็ลุกหนีไปถ่ายรูปเช็คอินไม่สนใจที่เราทวนไม่ฟังหลั่นล้าอาหารมาเสิร์ฟปุ๊บงงเฮ้ยมึงอะไรอ่ะใครสั่งอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยกูเปล่านะเปล่านะไม่ใช่กูอันนี้เป็นกันทุกคนหรือเปล่าคะนี่คือที่อยากรู้แล้วพอจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างคะ
มันจะมีแล้วแต่ด้วยว่าเราไปนั่งร่วมโต๊ะกับแก๊งไหน
แต่แต่แต่ที่ร้านนะคะคือมันจะมีสเต็กคือ detail มันค่อนข้างจะเยอะเฮ้ยมึงกูไม่อยากกินชุบแป้งกูอยากกินแบบ pan fry ไม่เอามึงกูกิน pan fry ไม่ได้กูแบบว่ามันมันมัน oil เราจะทำยังไงให้ลูกค้าสนใจฟังที่เรา repeat order หรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้แบบแชร์เรื่องเนี้ยอยากให้รณรงค์ก็เราเป็นถามว่าลึกๆเรารู้ไหมเวลาเขาเสิร์ฟอาหารผิดเราก็รู้แล้วแหละว่าเขาทวนแล้วเราจะเสือกไม่ฟังเองแต่พอเวลาที่เรายื่นข้อเสนอว่าเปลี่ยนได้ไหมคะเขาให้เราไงแต่ถ้าเขาไม่ให้เราเราก็จะไม่เปลี่ยน
ที่อื่นเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าที่เนี้ยถ้าให้ก็คือมันกลายเป็นเหมือนเราอ่ะรับออเดอร์มาผิดเราต้องเป็นคนจ่ายแต่ลูกค้าอาจจะไม่รู้อะค่ะว่าเราจ่าย
หลายโต๊ะเป็นคือเวลาเราสั่งอาหารเราจะไม่ได้คำนวณว่าแบบเขาจดเสร็จหรือยังผัดกะเพราหมูสับไม่ใส่พริกแล้วก็ผัดผักรวมแล้วก็ต้มคือเขายังจดผัดกะเพรายังเขียนไม่เสร็จเลยค่อยๆใจเย็นรอให้เขาเงยหน้าขึ้นมารับออเดอร์ต่อไปก่อนแล้วค่อยพูด
คือจริงๆมีมุมมองที่อาจจะน่าสนใจคือข้อแรกเลยคุณเกดมันเป็นงานบริการถ้าเกดแก้ลูกค้าไม่ได้แต่เกดอยากมีความสุข Presentation ของเกดอาจจะทำให้ตัวเกดมีความสุขขึ้นเอากระดิ่งมาอันนึงแล้วก็แบบกิ้ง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 ทุกคนคะเกดจะทวนออเดอร์ให้นะคะมาค่ะมาค่ะคุณต้นหอม คุณสั่งสเต็กอะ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 ไม่ต้องงง
นี่เขาพระเอกละครเวที
จำได้อะไรอย่างเงี้ยนี่ออกมาหันไปปุ๊บอ่ะคุณเบิร์ดอย่าพึ่งไปไหนสั่งปลาใช่ไหมอ่ะแล้วเกดจะทวนออเดอร์ให้ฟังคุณมาห้าคนใช่ไหมใช่ไหม happy ป่ะ happy ป่ะเกดก็ happy เขาก็ happy
โอเคค่ะ
โอเค
เขาพูดเร็วๆก็แบบรอก่อนรอก่อนกำลังจดนะคะ
เอ้ยเฮ้ยร้านนี้ไวรัลเลยนะแต่พี่ว่าถ้าแบบนี้ไปลองคุยดูพี่ว่า happy เลยนะ
ต้องให้คุณกอฟเขียนเนื้อเพลงให้แล้วแหละ
เกดส่งเมนูมา
เราคล้องจองดรามเราดีมากเลย
สวัสดีค่ะพี่พี่
สวัสดีค่ะคุณอิงอิงอายุเท่าไหร่จ๊ะ
เออ
หนูเพิ่งสิบสี่ค่ะ
เฮ้ย
คือหนูอ่ะเป็นนักกิจกรรมเลยก็คือเป็นนางรำด้วย
อ่ะโอเค ค่ะ
ทุกอย่างเลย แล้วทีเนี้ยเหมือนหนูอ่ะเพิ่งเข้าวัยสาวอ่ะพี่ แล้วหนูหยุดกินไม่ได้อ่ะ
อ๋อเอ็นดูโหโคตรลุ้นเลยแม่งก็นึกว่า
ใช่ใช่
โอ้โหโคตรลุ้นเลยอ่ะ
แล้วไงนะลูก
พี่คะแค่นี้ก่อนนะแม่มาตามไปเข้านอนแล้ว
อ้าวแม่
แม่
แม่ดุแล้ว
เออเอองั้นไปเถอะ
คุณแม่
แล้วจะกินอะไรนะ
อิงงั้นโชคดีนะลูก
ค่ะ
ฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยค่ะฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยขอโทษคุณแม่ด้วย
สวัสดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะลูก
สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
โอ้ขอโทษลูกขอโทษ
ไม่รู้เวลาเวลา
นะคะนะคะโอเคค่ะ
เบิร์ดโทรไป
อิงวางเลยขอบคุณลูกอิงรักนะคะรักค่ะ
พูดกับอิงคนเดียวแต่เหมือนโดนด่าทั้งหมด
โดนหมด
นี่พูดเลยประชาชนสิบกว่าชีวิตเหมือนโดนด่า
โดนหมดแล้วเราเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่แบบทำไมไม่ให้เด็กไปนอนน่ะ
เข้าใจ moment ที่แม่บอกว่าต้องนอนอ่ะ
ปัญหาของอิงคือน้องหยุดกินไม่ได้เครียดแล้วก็กินแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะใส่ชุดนางรำไม่ได้เออเข้าใจว่าอิงมันกระทบนะไม่ก็คือเขาอายุสิบสี่
เออแต่สิบสี่มันควร
วัยมันกำลังกินกำลังนอนแต่เขาเป็นนางรำ
แล้วมันไม่ได้มีไซส์ให้เลือกเยอะแยะนะของพวกเนี้ย
แล้วคือถ้าสมมติว่าเขาอ้วนมันไม่ใช่ว่าเขาใส่ชุดไม่ได้นะเขาโดนเปรียบเทียบกับเพื่อนอีกเอางี้อิงถ้าสมมติอิงชอบกินนะอิงก็ต้องออกกำลังกายทำยังไงให้มัน burn ออกไปเยอะๆอ่ะควรกินเป็นมื้อมันจะไม่มาหิวจุกจิก
คือในมื้อให้หนักๆไปเลย
ให้มันจบกินข้าวได้นะอิงเอาจริงกินตอนเย็นอ่ะให้อิ่มเลยเพราะไม่งั้นตอนคืนมันจะมาหิว
ถ้าเราเลือกแล้วที่เหมือนแบบเราจะเป็นนางรำเราก็อาจจะต้องแบบดูแลสุขภาพจริงๆแล้วก็เลือกอาหารอาหารเดี๋ยวนี้มันมีตั้งเยอะ
อะไรที่มันร้ายแรงกว่ากินเหล้าและสูบบุหรี่เขามีไอ้นี่มาแล้วนะผลวิจัย
คือ
คือการกินอาหารพังจังต่างๆแล้วกินเค็มกินอาหารแปรรูปกินอาหารหวานมากจนเกินไปพวกนี้มันทำลายอวัยวะต่างๆอ่ะข้างล่างเขาเลยบอกว่ามันน่ะเลวร้ายกว่า
คือว่ามีปัญหาก็คือว่าเพิ่งย้ายบ้านใหม่อะค่ะคือแบบว่าเราย้ายเข้าไปเนี่ยด้วยความที่บ้านใหม่มันจะอยู่ติดวัดใช่ไหมคะ คือห้องนอนของหนูเนี่ยบรรยากาศก็คือเปิดประตูออกไปเปิดหน้าต่างไปปุ๊บเจอโกรธเลยค่ะ ในบ้านเนี่ยจะมีตู้อันหนึ่งที่เจ้าของบ้านเขาจะไม่ให้เปิดจังหวะที่ขนของเข้าบ้านเนี่ยด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยหนูก็กำลังว่างงานหนูก็ขนทุกวันเลยนะคะขนขน แล้วเราก็แบบว่าอาบน้ำ ด้วยความที่รีบๆอาบน้ำเพราะว่าห้องน้ำมันยังไม่เสร็จนะคะ แล้วเราก็ขนเข้าบ้านทุกวันทุกวันเราก็เริ่มได้กลิ่นค่ะคุณพี่
เฮ้ย
คือแบบเฮ้ย กลิ่นอะไรวะอยู่ๆมันก็ลอยมาหนูออกไปไหนมาไหนกลับมาบ้านเก็บของย้ายของเข้าบ้านก็ยังได้กลิ่นนี้ลอยลอยมากลิ่นมันเหม็นมากมันเหมือนซากศพเลยค่ะพี่
เหม็นเน่า
เพื่อนหนูก็ทุกข์ใจว่าอ้าวเจ้าบ้านเล่นเราแล้วหรือเปล่าเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะตกใจ จนแบบวันหนึ่งเราแบบนอนนอนอยู่เฮ้ยกลิ่นมาอีกแล้วมันอยู่ไม่ได้แล้ว เราก็เลยแบบเอามือล้วงแบบ เกาๆสะดืออยู่อย่างเงี้ยแล้วเราเอามาดมเอ้ากลิ่นสะดือ ก็เลยจะถามว่าจะรักษาสะดือยังไงดีคะ
แล้วมึงโยนกอดอะไรที่วัดทำไมทำเพื่อ
ที่บ้านอ่ะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ด้วยกันหกคนมีคุณตาคุณยายหนูแม่แล้วก็พี่สาวน้องสาวปัญหาคือพี่สาวเนี่ยกินเบียร์แล้วก็ชอบสูบบุหรี่ในห้องนอน ห้องนอนมันมีแค่สองห้องนอนเขาพี่สาวได้ห้องนอนไปคนเดียวเลยเต็มเต็มห้องนึงอีกห้องนึงแม่นอนแล้วก็หนู หนูเพิ่งย้ายกลับมาอยู่กันหนูนอน ส่วนที่ต่อเติมมาหน้าบ้านบ้านไม่ได้ใหญ่มากเป็นทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆแล้วเวลาเราเข้าห้องน้ำต่อเนี่ยโอ้โห
ไม่ไหวว่ะ
แล้วมันมันไม่มีที่ระบายใช่
เคยมีใครคุยกับเขาแล้วยังอ่ะในบ้านนั้น
คือคุยตรงๆแล้วก็มีแต่เขาตีนิ่งตีเนียนค่ะแล้วก็เอาป้ายแบบรณรงค์เขียนอะไรอย่างเงี้ยไปติดตามห้องน้ำเขาก็ไม่ก็ไม่ฟังอ่ะเขาก็ตีเนียนไปอยากรู้ว่าแบบว่ามันจะมีวิธีแก้เผ็ดอะไรไหม
แก้เผ็ดแล้วตอนนี้แก้เผ็ดแล้ว
ได้เซ่ พูดดีๆก่อนอ่ะแล้วจนกระทั่งแบบถ้ายังไม่ได้ปุ๊บให้ตาแกล้งป่วยแล้วด่าคำที่หยาบต่ำที่สุดในพจนานุกรมคำหยาบที่มันมีมึงต้องออกไป
จัดเป็นกิจกรรมเลยพอเขาพอเขาเริ่มสูบในห้องน้ำโอเค everyone come on ready one two three go พัดปั๊ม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 
ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะเข้าห้องน้ำได้
จบเอาให้มันดูเออกระเริก
ด้วยอาชีพเขาอ่ะเขามีเงินไหม
ค่ะเขาก็ทำงานมีเงินเก็บของเขาอะค่ะ
อ่ะถ้างานอ่ะพูดดีๆก่อนถ้ายังไม่ปุ๊บไฟเลยให้ออกไปจากบ้านทำไงก็ได้ให้อยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขอะไรนะคะบ้านคือชื่อเขามึงดู
โอ๊ย สถานการณ์มันบีบบังคับให้โบแพ้ทุกทางเลย
โบแล้วโบมีเงินไหม
หนูว่างงานไงพี่เตะ
อ้าว งั้นพี่ให้คำแนะนำใหม่ อดทนโบ ไม่ใช่ทุกคนจะสมหวังที่สุดในชีวิต เรามีทางเลือกน้อยมากแต่ว่านิดนึงก็คือตายายเลี้ยงพี่สาวมานะ
อ๋อ
นี่ไงนี่หาข้อหักล้างให้โบไง
ช่วยโบหน่อยช่วยโบ
บุญคุณไง ถ้าตายายไม่ส่งเสียมือมึงจะเรียนยังไงมึงไม่มีวุฒิมึงจะมีงานทำหรอมึงคิดบ้าง วันนี้สถานการณ์ความรักของแก้วเป็นยังไงบ้างกับแฟน
พอหนูโทรหารายการเสร็จใช่ไหมคะวันนั้นหนูตัดสินใจแบบบอกทั้งสองคนเลยว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหนูทำแบบนี้ขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วหนูก็บอกว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวไปฟังพุทโธพุทโธวันนี้วันนี้นะ
โอ้โหจริงเหรอ
ทำไมถึงเลือกเวนี้
เหมือนเราฟังคำแนะนำของพวกพี่ๆอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ใช่แล้วก็แค่ปล่อยเขาไปอะไรแบบนี้
อ่าอ่าก็วัดดวงไปเลยอ่ะ
ไม่ได้คิดว่ามีใครจะเหลืออยู่เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่น่าสมควรจะเหลือใครแล้วอะค่ะ
โอ้น่าจะคิดว่าน่าจะไปทั้งคู่
คือคือแก้วพออ่านคอมเมนต์ก็จะรู้สึกผิดแหละแล้วว่าแมนดีแก้วเออแล้วแก้วโทรหาใครก่อน
หนูคุยกับน้องก่อนค่ะ
แล้วเด็กน้อยว่าไง
เขาไม่รู้จะพูดอะไรคือเขานิ่งเพราะว่าด้วยความว่าเขารู้จักหนูจะชอบเล่าเล่าเรื่องแฟนหนูในฐานะ พี่พี่คนนึงให้ฟัง
อ๋อไม่ได้ว่า
เขาก็จะรู้ไม่คุยกันประมาณเกือบอาทิตย์อะค่ะพี่
เขาหายไปเลยเขาหายไปเลยหนึ่งอาทิตย์
ก็ก็ยังมีส่งข้อความมา เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้คุยกันโทรหากันเหมือนเหมือนตอนแรกหนูก็เลยบอกแฟนหนูว่าเกิดแบบนี้นะมีเรื่องแบบ
ครับ
อืม
นี้นะเขาก็บอกว่ารู้สึกมาสักพักแล้วแหละ
และสรุปแฟนคือยังไงต่อ
ก็คือแบบจะคุยกันในเรื่องสำคัญมากกว่าก็คือเหมือนเราเราลดความสัมพันธ์เป็นพี่น้องแต่เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังเป็นอะไรไม่ได้นะขออยู่คนเดียวก่อนเราก็ไม่ได้คุยกันตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะแล้วก็ให้เขาไปดูเขาก็ไปเลื่อนอ่านคอมเมนต์นะแล้วเขาฟังพี่เผือกพูดแล้วเขาบอกว่าก็เหมือนที่พี่เผือกพูดแบบนี้เขาก็จะชอบย้ำแบบตรงนี้เขาชอบในสิ่งที่พี่เผือกสอนเขาบอกแบบนี้ค่ะ
อ่า
โอเคเราก็เลยหยุดหยุดความสัมพันธ์นี้
พอจะจำคำแนะนำของพี่เผือกได้ไหม
เออประโยคที่เขาบอก
ในในกรณีของเกมเมอร์เวลาที่เขาเล่นอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับเขาผิดที่ว่าเขาอ่ะ
เออ
อาจจะละเลย
อ่
แล้วหนูก็บอก
อืม
า
ว่าเออหนูก็บอกไม่ต้องโทษตัวเองนะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ทำก่อน
เออ
บอกแบบนี้
อืม
เออเออ
การนอกใจคือมันหนักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอโทษ
อืม
ก็ได้เปิดใจกัน
เขาแล้วก็คุยกับ
เออ
ก็
ไปเลย
เขาดีๆค่ะ
ดีนะ
อืม
บทสรุปของแฟนทุกวันนี้เป็นยังไงคะ
ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้
น้องเขาอะคิดว่าหนูไปเลือกแฟนตัวเองหนูก็พูดว่าจะอยู่ก็อยู่ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรถ้าถ้าอยู่ก็คุยกันไปเรื่อยสรุปแล้วก็คุยกันตกลงเป็นแฟนกันเดือนที่แล้วที่ผ่านมาค่ะ
กับน้องนะ
กับน้อง
ก็เลยแบบใช่ใช่
กับแฟนคือสรุปว่าเลิกกันถูกไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
และความสัมพันธ์กับน้องคนนั้นเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นไหมหรือว่าเขาเองยังมีอะไรติดค้างในใจไหม
ไม่มีนะคะเขาเขาเหมือนบอกว่าถ้ามันเกิดเรื่องคล้ายๆกันแบบนี้อีกก็คือก็ก็ต้องหยุด
ก็ไป
จะเลิกแล้วโอเคไหมความรักตอนนี้หนึ่งเดือนที่ผ่านมาระหว่าง
มันก็เรื่อยๆค่ะมันยังแน่ใจไม่ได้ว่ามันโอเคหรือเปล่าเราก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดไป
เออ
อืม
เรื่อยๆ
สุดท้ายมันก็ได้เคลียร์ในสิ่งที่มันค้างคา
แล้วชอบที่คนไม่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 มาต่างฝ่ายต่างโทษกันด้วยนะพยายามจะเข้าใจว่าตัวเองผิดตรงไหนด้วยนะ
เออ
เออ
หนูยังโชคดีที่แฟนเก่าหนูเขาว่าเข้าใจหนูแบบว่าโชคดีตรงที่
เออ
ดีแล้วดีแล้ว
ที่เขายังยังใจเย็น
ดี
เออ
ถ้าไม่ชอบคนที่มีโลกส่วนตัวเลือกคนที่มีโลกส่วนตัวไป แก้วก็จะมีความ
ใช่
เป็นแบบนี้
ทุกข์
เออ
นะคะ
ใช้เหตุผลในการรักละกันนะคะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ